มะดันจัดเป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ กำลังมาแรงในปัจจุบันนี้เป็นถือว่าเป็นผลไม้ประจำถิ่นของจังหวัดนครนายกทีเดียวเลยก็ว่าได้นะครับปัจจุบันเนี่ยจังหวัดนครนายกมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกอยู่ในเขตของพื้นที่อำเภอเมืองและก็อำเภอบ้านนานะครับสำหรับลักษณะเด่นของมะดันนครนายกเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ว่ามีผลขนาดใหญ่นะครับมีความยาวรีปลายผลแหลมเปลือกบางเรียบนะครับ แล้วก็มีสีเขียวเป็นมันเนื้อจะเป็นสีขาวนวลนะฮะเนื้อแน่นฉ่ำน้ำแล้วก็มีรสเปรี้ยวโดยพันธุ์ที่นิยมปลูกก็จะมีสองพันธุ์นะครับได้แก่พันธุ์เขียวมรกตแล้วก็พันธุ์พื้นเมืองในส่วนของจังหวัดนครนายกนะครับเราได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยมีการจัดทำในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพการผลิตมะดันนะครับโดยสนับสนุนให้มีการจัดตั้งนะครับมีเกษตรกรรวมกลุ่มทำเป็นมะดันแปลงใหญ่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกมีมะดันแปลงใหญ่อยู่หนึ่งแปลงนะครับสมาชิกทั้งหมดสามสิบเอ็ดรายพื้นที่โดยรวมก็คือแปดสิบเจ็ดไร่นะครับทั้งนี้เราต้องการให้สมาชิกที่มารวมกลุ่มนะครับสามารถลดต้นทุนการผลิตลงนะครับเพราะว่าการผลิตพืชแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องมีต้นทุนนะครับถ้าเกิดเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตลงได้เนี่ยเกษตรกรก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนอกจากนั้นในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของแปลงใหญ่มะดันเนี่ยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดยังมีการเพิ่มศักยภาพในการผลิตนะครับโดยสนับสนุนให้สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยได้วางแผนในเรื่องของการตลาดด้วยนะครับนอกจากนั้นเรายังมีการสนับสนุนให้มีการรวมกลุ่มปัจจุบันเรามีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะครับแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ Smart Farmer Young Smart Farmer ซึ่งก็ให้ความสำคัญแล้วก็สนใจในการที่จะปลูกมะดันนะครับ
สวัสดีค่ะ นุชนันท์วันวิราค่ะ วันนี้นะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการพาท่านผู้ชมนะคะ มา รู้จักกับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะดันนะคะ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน จังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ค่ะ ขออนุญาตให้คุณแม่คุณป้านะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางรัตดาวรวงศาศักดิ์นะคะ หรือชื่อเล่นว่าป้าติ๋มค่ะ จะเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มคนใจสู้กู้วิกฤตถนอมอาหารค่ะ
เอท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรบุญอินนะคะ รองประธาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลาเค็มน้ำมะดันแดดเดียวหมู่ห้าท่าทรายค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะ นางกมลทิพย์หนูปั้น ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มคนใจสู้กู้วิกฤตถนอมอาหารค่ะ
เอ สำหรับวันนี้นะคะนุชต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าด้วยจังหวัดนครนายกนะคะเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีผักผลไม้เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะ เป็นจังหวัดที่มีมะดันค่อนข้างจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะจึงทำให้ราคามะดันเนี่ยตกต่ำแต่ด้วยหน่วยงานทางภาครัฐนะคะได้เห็นเล็งเห็นถึงพี่น้องประชาชนชาวสวนมะดันนะคะจึงทำให้มีการ เริ่มคิดค้นแปรรูปมะดันกันขึ้นมาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้พี่น้องเกษตรกรนะคะได้มีมูลค่าที่มากขึ้นค่ะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะให้คุณป้าติ๋มนะคะ
ค่ะ
มา present เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์จากทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของป้าติ๋มนี่คืออะไรบ้างนะคะค่ะสำหรับฝั่งนี้นะคะมาเริ่มกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างคุณป้าคะนี่คือ
ค่ะ ไอ้ไซรัปน้ำมะดันค่ะ
ไซรัปมะดันนะคะ นี่แล้วก็มีแม้กระทั่ง น้ำมะดันพร้อมดื่มเลยนะคะคุณป้านี่ อันนี้ด้วยนะคะเขามีหลายสูตรนี่มีผสมน้ำมะขามป้อมด้วยแก้เจ็บคอได้แน่นอนอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงกวนที่ผสมกับมะดันด้วยนะคะอุ้ยอันนี้ไม่เคยเจอคุณป้าแล้วก็อันนี้คือ
มะดันอบแห้งค่ะ
มะดันแช่อิ่มอบแห้งนะคะแล้วก็อันนี้ก็เช่นกันนะคะมะดันแช่อิ่มอบแห้งนะคะนี่แล้วก็ฝั่งนี้คุณป้าขามี
ค่ะ อ่า ตัวนี้จะเป็น อ่า น้ำพริกนรกไข่เค็มมะดันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำพริกไข่เค็มมะดันค่ะ ตัวนี้จะใส่ไข่แดงกับไข่ขาวล้วนจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริกมะดันค่ะ
ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้ทราบว่าเป็น signature ของที่นี่เลยใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าคือหนูมองอย่างนี้มันเป็นข้าวแต่นธรรมดาแต่ว่าให้ช่วยให้คุณป้า
ค่ะ
present นิดนึงค่ะว่าคืออะไรคะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะ จากที่อื่นจะเป็นน้ำแตงโมอะไร แต่ของเราจะเป็นข้าวแตนน้ำมะดันนะคะ จะผ่านกระบวนการของการเอาน้ำมะดันมาเป็น เป็นตัวเชื่อมโยงค่ะ ในตัวข้าวเหนียว และก็ในตัวน้ำตาล แล้วก็จะมี signature โดยที่จะเป็นเนื้อมะดันอบแห้งโรยลงไปด้วยนะคะ
อ่าแล้วก็ฝั่งนี้
ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวแตนน้ำมะดันเหมือนกัน แต่ถ้าจะเป็นแผ่นเล็กค่ะ
อ๋อเป็นแผ่นเล็กคือแบบให้ทานได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเหมือนสูตรโบราณใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมคะหนูอยากจะบอกนะคะว่านี่อันนี้คือผลสดของเขานะคะหนูอยากจะบอกว่าปกติหนูเคยเห็นแค่เขาเป็นโค้งๆแต่หนูเพิ่งทราบมาว่าเป็นพันธุ์พิเศษ
ค่ะ
ของที่นี่ของจังหวัดนครนายกที่แบบลูกมะดันผลมะดันเขาจะเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
ตรงๆแบบนี้เลยเขาจะไม่โค้งไม่งอนะคะ
ตรงๆเลยค่ะ ค่ะ แต่ทรงนี้จะสำหรับ
อืม
อ่า ถ้าเกิดว่าไปทำแช่อิ่มหรืออะไรตัวนี้จะง่ายค่ะ
อ๋อ
แต่เวลาเวลาเอาเบ้นออกง่าย
อ๋อและที่สำคัญได้ค่ะว่านอกจากเอ่อผลไม่โค้งไม่งอแล้วเป็นผลตรงแล้วได้ข่าวว่าเม็ดเขาลีบแบบแทบจะไม่มีเม็ดเมล็ดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยอยากลองชิมมากเลยน้ำลายไหลแล้วอ่ะ
ต้องลองชิมค่ะต้องลองชิม
อันนี้ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยค่ะปลอดสารค่ะ
มีมี signature ของเขายังไงคะคุณป้าขา
ค่ะ ลองก่อนค่ะ <laughs> ลองก่อนค่ะ
อ่าเห็นไหมคุณป้าแบบ ชวนเชื่อเดี๋ยวลองดูนะคะ
ค่ะ อื
อื ม
ม
น้ำลายไหลแล้วทีมงานอ่ะ
<laughs>
คือ เอาจริงๆ
<chuckles>
คือมันมีความเปรี้ยวอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่า
อ่า
เขาจะมีแบบเนื้อของเขาอะค่ะ
เรา
มันจะไม่มีเสี้ยนติดฟัน
ค่ะ
ถูกไหมคะ ถ้าบางทีบางอย่างมันอาจจะมี
ค่ะ
แต่นี่ไม่มี <laughs> น้ำลายไหล
โดยทางเราเนี่ยก็จะเอา อ่า ความเปรี้ยวของมะดันนะมาตัว เป็นตัวต่อยอดในผลิตภัณฑ์ของในกลุ่ม อ่า โดยในการมาทำเป็นในส่วนของของหวานและก็ของคาว
อ๋อ เดี๋ยวสักหน่อยจะพาเดินไปดูของคาวนะคะ
มะดัน มะดันได้ค่ะ <chuckles>
ค่ะป้าติ๋มค่ะ อาจจะต้องรบกวนป้าติ๋มอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่ายังต้องมีผลิตภัณฑ์ส่วนนี้ด้วย นี่คืออะไรคะคุณป้า
อ่า อันนี้จะเป็น อ่า ไข่ดาวเค็มนะคะ ไข่ดาวเค็มน้ำมะดันนะคะ ทุกตัวจะผ่านกระบวนการของน้ำมะดันค่ะ ก็จะมี อ่า ไข่เค็มน้ำมะดัน แล้วก็ไข่พอก ไข่พอกใบมะดันนะคะ
ไข่พอกใบมะดัน
ค่ะ
คือหนูต้องถามก่อนว่าที่บอกว่าเป็นเอ่อไข่เค็มมะดันน้ำมะดันเนี่ยก็คือ <laughs> ฉีดน้ำมะดันเข้าไปเหรอคะ
อ่าขั้นตอนการผลิตนะคะ เวลานั้นเราจะใช้ อ่า ความเปรี้ยวของมะดันตัดเค็มกับน้ำเกลือ เพราะฉะนั้นไข่เค็มของเราจะไม่เหมือนที่อื่น ไข่ขาวเราจะนุ่ม ไข่แดงเราจะออก เอ่อ สีแดงอมส้มค่ะ
อืมนั่นคือ
ค่ะ
signature นะคะ นี่ก็คือ
signature ค่ะ
ไข่เค็มน้ำมะดัน
ไข่เค็มน้ำมะดันค่ะ
แล้วก็ไข่เค็มพอก
ใบมะดันค่ะ
ใบมะดันนะคะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณป้าติ๋มนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ขึ้นค่ะ
สักครู่เดี๋ยวเราจะอยู่กันอีกเพราะว่าฝั่งนี้แม่ตุ่มนะคะสำหรับช่วงนี้ต้องถามขออนุญาตถามค่ะว่าของแม่ตุ่มนี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มปลานะคะ ก็คือใช้ใช้กระบวนการของมะดันมาแช่ปลาเพื่อล้างความคาว ดับคาวลง
ค่ะ
แล้วมันจะช่วยรัดเนื้อปลาก็คือจุดเด่นก็คือเวลาเอาปลาไปทอด มันจะกรอบนอกนุ่มใน และเค็มก็จะไม่เค็มมาก
อืม ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่ามันได้เอ่อความเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
มาตัดความเค็มของปลาทำให้เป็นแบบว่ามี
ใช่
signature มีเอกลักษณ์ของของที่บ้านเราเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะคุณป้าคะ
อันนี้จะเป็นปลาร้าปลาดูหรืออีกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลาร้าแห้งนะคะนำไปทอดแล้วก็โรยด้วยเครื่องสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นพริกทอดหอมทอดเจียวแล้วก็ราดลงไปค่ะ
ค่ะ อืม
ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอร่อยค่ะ
น่านโอ้โห พูดแล้วน้ำลายไหลเลยนะที่จริงน่าจะมีตัวอย่างให้หนูลองชิมดูนะคะพอพูดแล้วหิวทันทีเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วฝั่งนี้ก็เช่นกันใช่ไหมคะ
แต่นี่ก็จะเป็นปลาเค็มจ้ะปลาเค็มนี่ก็เหมือนที่บอกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช้มะดันมาแช่ลดความคาวจากปลา
ก็คือทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
พอใช่ใช่ค่ะก็จะมีปลาช่อนนะคะปลาช่อนนี่ก็คือจะเป็นทั้งแบบตัวแบบตัวแต่ว่าของเราจะแล่ก้างออกนะคะเพื่อสะดวกในการรับประทานค่ะก็คือจะขายเป็นโลนะคะอันนี้โลละสองร้อยบาทค่ะปลาช่อนนะคะปลาช่อนจะมีสองแบบอีกหนึ่งแบบจะเป็นแบบ
ค่ะ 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 อ่า
ชิ้นนะคะ อันนี้หั่นเป็นชิ้นเหมาะสำหรับคนที่แบบแบ่งทานได้เลย
อ๋อก็คือแบบแบ่งทอดแบ่ง
ถ้าเกิดว่า ใช่ค่ะสะดวกค่ะ ถ้า ทานไม่หมดเก็บตู้เย็นช่องฟิตไว้ทานต่อเอาไว้ทานต่อ
เก็บไว้ได้นานไหมคะ
ได้นานค่ะโอ้เป็นปีค่ะอันนี้เป็นปีเลยค่ะ
เป็นปีแต่ว่าในความรู้สึกนุชนุชคิดว่าไม่น่าจะได้นานเพราะว่า
<chuckles> ใช่ค่ะของเราอร่อยไม่น่าจะถึงปี <chuckles> ค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะอา <chuckles> ใช่ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดค่ะ
ค่ะ
ปลาสลิดนี่จะขายกิโลละสองร้อยจ้ะก็คือของเราเนี่ยจะแพ็คเป็นแบบแพ็คสุญญากาศนะคะรับรองความสะอาดได้ก็คือแพ็คสุญญากาศอย่างดีแล้วเวลาแบ่งทานไม่หมดก็คือเราสามารถพับอย่างเงี้ยค่ะพับเก็บหรือหาอะไรหนีบหรือยางรัดก็ได้แล้วก็แช่ตู้ฟิตได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่หมดก่อนนะคะแต่ว่าเพราะความอร่อยแป๊บเดียวก็หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าภาคอีสานเขาบอกว่าอาหารที่นี่คาวมากถามว่าคาวเพราะกลิ่นคาวไม่ใช่ค่ะคาวเดียวหมดนะคะ <laughs> ใช่แล้วค่ะยังไงก็ขอบคุณป้าตุ่มมากๆค่ะ
เอามาทานต่อได้ ใช่ค่ะ ค่ะข้าวเหนียวหมดจ้ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะนุชจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูวิธีการทำให้เห็นกับตากันเลยค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็ถึงคิวป้าตุ่มแล้วนะคะที่จะมา
ค่ะ
สาธิตวิธีการทำ
ไข่เค็มพอกด้วยใบมะดันค่ะ
ไข่เค็มพอกใบมะดันหนูขออนุญาตถามอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเอ่อทำไมไข่เค็มพอกใบมะดันเนี่ยมันแตกต่างยังไงหรือว่ามันรสชาติดีกว่าไข่เค็มอื่นๆยังไงคะคุณป้า
คือด้วยความที่คือตำบลของเราเนี่ยมีมะดันเยอะ
ค่ะ
แล้วเราต้องการความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ เราก็เลยใช้ใบของมะดันเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วในท้องถิ่นของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอามาผสมเอามาแปรรูปเพื่อกับไข่เค็มที่มันมีอยู่ในของชาวบ้านที่มาอยู่มีในท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
เอามาเพื่อมาเขาเรียกว่ามาสร้างอัตลักษณ์เอกลักษณ์แล้วก็สร้าง
ให้เป็นเอกลักษณ์
สร้างแล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วย
เพิ่มมูลค่าด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะหนูไม่เคยเห็นเหมือนกันเชิญคุณป้าเลยค่ะ
ค่ะอัต
ขั้นตอนแรกวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
ค่ะวัตถุดิบของเราก็มีดินสอพอง
ค่ะ
แล้วก็ใบมะดันใบมะดันแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาป่นแล้วก็มามา
ตากแห้งไหมคะ
ค่ะไม่ไม่ไม่เราใส่เราใส่เครื่องบดนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็มีเกลือคือเกลือเกลือธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแต่เราก็มีตาอย.นะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ต้องปลอดภัยนะคะ
ค่ะ อัตราส่วนก็คือสามต่อหนึ่งแล้วก็คือใบมะดันก็คือหนึ่งส่วนและน้ำนี่ก็คือตามตามที่ว่าอย่าให้มันเหลวมันคือน้ำนี่แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วแต่ความสะดวก
แล้วแต่ว่า ใช่อย่าให้มันมันเละไปอะไรไปมันจะปั้นยาก
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเริ่มเริ่มเลยนะคะ
ถ้างั้น เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ <chuckles>
ค่ะเริ่มเลยก็คือจากแป้งคือดินสอพองเนี่ยเราจะป่นแล้วประมาณอัตราส่วนก็คือเราบอกแล้วว่าสามส่วนคือหนึ่ง สองแล้วก็สาม
ค่ะ
สามส่วนนะคะแล้วก็เกลือหนึ่งส่วนเราจะใช้เกลือหนึ่งส่วนนะคะ
ค่ะ
และตัวใบมะดันนี่เราก็จะใช้หนึ่งส่วนเลยค่ะ
หนึ่งส่วนค่ะ
ค่ะ ใช้หมด แล้วก็ส่วนน้ำนี่เราจะใช้แค่คือพอประมาณ เราจะบอกว่าใช้ช้อนสองช้อน
ค่ะ
คือเราบอกไม่ได้
เราต้อง เราต้องดูน้ำมือเราด้วยนะคะว่าตอนเวลาเราคลุกมันยังไงอ่ะเดี๋ยวหนูช่วยคุณป้าเอาอีกไหมคะอ่า
ใช่ว่า ใช่ใช่ สักน้อย สักน้อย
สักน้อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นี่ถ้าถ้าไข่เค็มเซตนี้อร่อยนี่เพราะหนูช่วยนะคะ
ได้ได้ใช่เลย ใช่เลยค่ะ
<laughs> เอาอีกไหมคะคุณป้า
นิดนึงค่ะ
อ่าเดี๋ยว
น่าจะพอ น่าจะพอ
อ่า โอเคค่ะ
คือเราจะดูที่แป้งอ่ะ ถ้าเกิดมันนวดแป้งให้เข้ากัน
ค่ะ
นวดดินสอพองให้เข้ากับเกลือนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวหนูโชว์ด้วย โชว์ฝั่งนู้นด้วยนี่โชว์กล้องไปเลยนี่
เสร็จแล้วพอให้เราดูซิว่าแป้งเราเนี่ยมันพอปั้นได้หรือยัง
ค่ะ
ถ้าปั้นได้เราก็จะแผ่ แผ่แป้งแล้วก็เอาไข่เนี่ยมา
ค่ะ
แล้วมาหุ้มให้มิด
ค่ะ ค่ะ
เราจะหุ้มให้มิด ใช่
อืม
นี่ยังไม่ค่อยถนัด
แสดงว่าเขาได้รับเอ่อใบมะดันกับในส่วนผสมของการทำไข่เค็มเนี่ยพอเรามาห่อไว้อย่างนี้แสดงว่ารสชาติก็จะต่างกันถูกไหมคะคุณป้า
ต่างกัน
ต่างกับแบบไข่เค็มทั่วไปจังหวัดอื่นที่อื่นที่นี่เพราะว่ามันมีใบมะดันไปเป็นตัวแปรถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
มันจะทำให้มีรสชาติอะไรที่พิเศษกว่าไข่เค็มอย่างอื่นคะคุณป้า
คือไข่เค็มอย่างอื่นเนี่ยมันจะมี มันจะมีแต่ความเค็ม แต่ไข่ไข่
ค่ะ
ไข่เค็มของเราเนี่ยมันจะเค็มกลมกล่อม
ค่ะ
เพราะมันมีความเปรี้ยวนะเข้าไป
อ๋อ ก็แสดงว่ามันเป็นมันค่อนข้างอธิบายยากค่ะ
ใช่ใช่ อธิบายยาก
<laughs> ใช่ไหมคะ
ต้องลองชิมดูเท่านั้นถึงจะรู้
มันค่อนข้างอธิบายยากแต่ว่าพอเราได้ชิมแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยใช่ไหมคะวันนี้หนูจะได้ชิมไหมคะ
แล้วสี ได้ชิมค่ะ ได้ชิมค่ะ ได้ชิมค่ะ
<laughs> นั่นไงหนูต้องได้ชิมนี่เพราะว่าถ้าถ้าพอเราปั้นมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะพอกด้วยใบใบป่นอีกหน่อยนะ
ตัวนี้ก็คือ อ๋อ นี่คือยังไม่เสร็จ
ยัง ยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อนี่คือหนูนึกว่าพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วจะเสร็จเดี๋ยวเราต้องเอาใบนี้พอกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ มา มาพอกอีกที
อืมสุดยอดมากค่ะอ่าอันนี้ต้องใช้แบบนี้เลย
ใช่ใช่ต้องใช้แบบนี้
ใช้คลุกข้างนอก
ใช้คลุกข้างนอกด้วย
อ่าก็คือว่าที่จริงเหมือนกับพอเราเรามองแล้วมันอาจจะดูเหมือนเอ๊ะมันก็เหมือนจะคล้ายๆกันแต่ว่าผลผลิตหรือว่าอ่าสิ่งที่เราได้มาคือมันแตกต่างกันจริงๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราได้ชิมเพราะฉะนั้น
ถ้าเราได้ชิม ต้องใช้คำว่าถ้าเราได้ชิมค่ะ
ใช่ไหมคะ นี่ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวนุชจะชิมให้ดูค่ะแต่ว่านี่ใกล้จะเสร็จอันนี้คือเสร็จแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เราเราเอาไว้กี่วันคะคุณป้า
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราจะไว้ประมาณเจ็ดวัน พอเนี้ยเราจะมาใส่กล่องเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเจ็ดวันคือจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
เจ็ด เจ็ดวันจะเป็นไข่ดาว หมายถึงว่าเราทำเสร็จแล้ว เราก็เอาตัวเนี้ยมาหุ้ม หุ้มเสร็จแล้วเราก็จะใส่บรรจุภัณฑ์
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีสติกเกอร์แปะเอาไว้ว่าเราทำวันนี้
ค่ะ
อีกกี่วันถึงจะเป็นไข่ดาว
อ๋อนี่ไง ไข่ดาววันที่สิบเอ็ดแล้วก็
ค่ะ
ถ้าจะให้เป็นไข่เค็มก็คือวันที่ยี่สิบสอง แต่ว่าก็คือเอาไว้อย่างนี้ไปเลย
ถูกต้องค่ะ ไว้อย่างนี้แหละค่ะ ไว้อย่างนี้ในอุณหภูมิปกตินะคะ
ค่ะก็คือพอ อ๋อ ในอุณหภูมิปกติ
อุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิปกตินั่นแหละค่ะ
ค่ะ โอ้โห นี่ก็คือที่จริงก็ไม่ได้ไม่ได้ยาก แต่ก็ไม่ง่าย เพราะว่าผลผลิตที่ดีของเรานั่นก็คือมะดัน
ค่ะ
ต้องเป็นมะดันที่เป็นผลผลิตจากนครนายกของเราใช่ไหมคะคุณป้า
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ พอดูคุณป้าทำมาแล้วกรรมวิธีและมีการ present จากคุณป้าแล้วบอกว่ารสชาติมันแตกต่าง เดี๋ยวช่วงนี้หนูขออนุญาตชิมไปเลย
เอ๊ะ
นี่ นี่คุณป้าหนูขอชิมเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ แต่ดูเนื้อเขาก็ ก็คือเหมือนปกติ เอาอย่างนี้ก่อนดูเหมือนปกติ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวลองรสชาติดูนะคะ
ค่ะ
มันไม่เค็มมาก
ไม่เค็มมากและไข่แดงเนี่ยจะมันมาก ลอง ลองชิมแต่ไข่แดงดูก่อนเลย ไข่แดงเราจะมีสีเหลืองอมส้ม
อืม
ไม่ใช่แดงไหลเยิ้ม
นี่ไม่ อ๋อ ใช่ใช่เขาไม่เยิ้ม เขา เขามีเหมือนเป็นเป็น feel แบบเนื้อแน่น
ใช่ ลองชิมดู
ๆ อืม เอาจริงหนูปกติหนูไม่ทานเค็ม แต่ว่าอันเนี้ย คือหนูทานเล่นได้ อืม โอเคค่ะ สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอบพระคุณ เอ่อ ป้าตุ่มมากๆนะคะ ที่สอนการทำไข่เค็มจากใบมะดันนครนายกของเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ เราไปรวมตัวกันตอนนั้นส่งท้ายกันก่อนดีกว่านะคะ ขอบคุณป้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุชต้องขอบพระคุณสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจังหวัดนครนายกมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติสละเวลามาแนะนำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะดันนะคะ ขอบพระคุณสำหรับป้าติ๋มแม่ตุ่มแล้วก็ป้าตุ่มมากๆนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีการส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มแล้วแล้วก็นำผลผลิตมะดันนะครับมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตนะครับผลิตภัณฑ์ที่ทำกันปัจจุบันนี้ก็จะประกอบด้วยน้ำมะดันมะดันแช่อิ่มอบแห้งหมี่กรอบน้ำมะดันนะครับไข่เค็มมะดันเยลลี่มะดันสบู่มะดันนอกจากนั้นก็ยังมีปลาแดดเดียวน้ำมะดันนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายในนามของจังหวัดนครนายกนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมืองนครนายกเนี่ยได้มาอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์แปรรูปของเกษตรกรที่แปรรูปจากมะดันนะครับซึ่งสามารถซื้อหาได้ตลอดทั้งปีครับ